พี่น้องที่รัก อุปมาที่พระเยซูเจ้าทรงเล่าให้เราฟังในพระวรสารวันนี้ น่าสนใจ เพราะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรา เป็นบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถสัมผัสได้ ในสังคมปัจจุบัน พระองค์ตรัสว่า อาณาจักรสวรรค์ เปรียบได้กับชายคนหนึ่ง ที่หว่านข้าวพันธุ์ดีในนาของตน ขณะที่ทุกคนนอนหลับ ศัตรูก็มาหว่านข้าวละมาน ทับลงบนข้าวสาลี แล้วจากไป เมื่อต้นข้าวงอกขึ้นจนออกรวง ข้าวละมานก็ปรากฏแซมอยู่ด้วย บรรดาผู้รับใช้จึงไปหานายถามว่า นายครับ นายหว่านข้าวพันธุ์ดี ในนามิใช่หรือ แล้วข้าวละมานมาจากที่ใดเล่า คำถามพื้นฐานอันหนึ่ง ที่ประชาชนในสมัยนั้นถามพระเยซูเจ้าคือ ทำไมพระเจ้า ทรงปล่อยให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นบนโลกนี้ โดยไม่ทรงจัดการอะไรเลย คงเป็นเพราะเหตุนี้เองพระองค์จึงทรงเล่าอุปมา เรื่องข้าวละหมานให้พวกเขาฟัง พ่อคิดว่าสถานการณ์ของเราในปัจจุบันไม่ต่างจากสถานการณ์ของประชาชนในสมัยของพระเยซูเจ้าเท่าใดนัก เมื่อเรามองสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในโลก โดยรวม และก็ในประเทศไทยของเราด้วย หลายคนอาจเกิดคำถามขึ้นในใจเหมือนกันว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้าง ล้วนดี มิใช่หรือ ทำไมพระองค์จึงทรงปล่อยให้สิ่งเลวร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นบนโลก โดยไม่ทรงมีปฏิกิริยาใดๆเลย คงจะเป็นพระมหากรุณาธิคุณใหญ่หลวง ถ้าพระเจ้าทรงขจัดคนชั่วร้ายบนโลกนี้ให้หมดสิ้นไป ไม่ว่าจะเป็นพวกฆาตกร ผู้ก่อการร้าย นัก ฆ่ายาเสพติด กลุ่มอิทธิพลทั้งหลาย แก๊งลักพาเด็ก แล้วก็แสวงหาผลประโยชน์ในทางที่ผิดจากพวกเด็กๆทั้งหลาย พวกโกงบ้านโกงเมืองเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็กดขี่ข่มเหงคนยากคนจน แต่สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นทำไม ในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าทรงตอบคำถามนี้แก่เรา เมื่อพระองค์ทรงเล่าต่อไปอีกว่า นายตอบว่า ศัตรูมาหว่านไว้ ผู้รับใช้จึงถามว่า นายต้องการให้เราไปถอนมันไหม นายตอบว่าอย่าเลย เกรงว่าเมื่อท่านถอนข้าวละมานท่านจะถอนข้าวสาลีติดมาด้วย จงปล่อยให้ข้าวสองชนิดงอกงามขึ้นด้วยกัน จนถึงฤดูเก็บเกี่ยว แล้วฉันจะบอกคนเก็บเกี่ยวว่า จงเก็บข้าวละมานก่อนมัดเป็นฟ่อนเผาไฟเสีย ส่วนข้าวสาลีนั้น จงเก็บเข้ายุ้งของฉัน คำตอบ ต่อคำถามที่ว่าทำไมยังมีสิ่งชั่วร้ายเกิดขึ้นเรื่อยๆในสังคมในโลกของเรา หรือว่าทำไมคนชั่วร้ายยังคงลอยนวลอยู่ ก็คือพระเจ้าทรงให้โอกาส บุคคลเหล่านั้น เพื่อพวกเขาจะได้กลับใจ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือพระเจ้าทรงอดทนต่อพวกเขา พระองค์ทรงเคารพเสรีภาพของมนุษย์ พระองค์ทรงมองเสรีภาพของมนุษย์เป็นของประทานล้ำค่า จนทำให้พระองค์ต้องอดทน ต่อความชั่วร้ายทั้งหลาย อย่างน้อย จนถึงฤดูเก็บเกี่ยว หรือว่า จนกระทั่งวันพิพากษานั่นเอง เราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าของเราไม่ได้ทรงบังคับมนุษย์คนใดคนหนึ่ง ให้หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าบังคับให้เขาทำความดี พระองค์ทรงให้เวลาเพียงพอ แก่ทุกคน เพื่อว่าทุกคนจะสามารถกลับใจ และก็เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระองค์ไม่ทรงต้องการให้ใคร ต้องสูญเสียชีวิตนิรันดรไปนั่นเอง บางที เราอาจจะ ด่วนตัดสินใจเร็วเกินไป ที่บอกว่า คนนั้น หรือว่าสิ่งนั้นไม่ดี และเราไม่สามารถยอมรับได้การตัดสินคนอื่นแบบนี้ ถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่ง ความจริงประการหนึ่งที่เราทุกคนจะต้องยอมรับก็คือ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินความผิดของคนอื่น สิทธิ นี้เป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว แม้ว่าสังคมของเราจะเลวร้ายขนาดไหน เราไม่มีสิทธิ์ที่จะประณามตัวบุคคลนั้น แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะประณามกิจการที่ชั่วร้ายของเขาได้ และก็สิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะจำไว้เสมอก็คือ ชีวิตของเรามีทั้งส่วนดี และก็ส่วนที่ไม่ดีผสมผสานกันอยู่ ไม่มีใครในโลกนี้ที่สมบูรณ์ทุกอย่าง ไม่เคยทำความผิดอะไรเลย ยิ่งกว่านั้นโลกของเรา ที่เรากำลังอาศัยอยู่นี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกันยังต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆไม่มีใครในโลกนี้ดีพร้อมทุกอย่าง นอกจากพระเยซูเจ้า และก็แม่พระ ที่ปฏิสนธินิรมน และก็ไม่มีใครในโลกนี้เช่นเดียวกันที่จะ ชั่วแบบ ล้วนๆโดยที่ไม่มีสิ่งดีเลย เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่สังคมของเราเนี่ย จะมีทั้งคนดี และก็คนไม่ดี มีทั้งสิ่งที่ถูกและก็สิ่งที่ผิด รวมกันอยู่ด้วย แม้แต่ในตัวของพวกเราแต่ละคนก็เช่นเดียวกัน เรามีทั้งสองสิ่งนี้อยู่ในตัวเราด้วย ความเป็นจริงนี้ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อน แม้แต่ในพระศาสนาจักรของเรา ที่ เราเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์สากล และสืบเนื่องจากบรรดาพระสาวกเนี่ย เราก็ยังพบหลายสิ่งหลายอย่างที่น่ารังเกียจและก็เป็นที่สะดุด มีข้าวละมานมากมาย ที่ศัตรูของพระเจ้า หรือว่าผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้า ได้หว่านไว้ในท้องทุ่งของพระศาสนาจักรของเรา เราอาจจะรู้สึกสะเทือนใจ เมื่อได้ยินเรื่องราวที่น่าสะดุด ที่เกิดขึ้นในพระศาสนาจักร ซึ่งหลายอย่าง มีสาเหตุมาจากบรรดาผู้นำทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นบรรดาพระคาร์ดินัลบรรดาพระสังฆราชพระสงฆ์ แล้วก็นักบวชทั้งชายและก็หญิงด้วย แต่สิ่งชั่วร้ายแบบนี้ ไม่ควรทำให้เรากังวลใจ มากจนเกินไป แม้แต่ในท่ามกลางอัครสาวก12คน ที่พระเยซูเจ้าทรงเลือกสรรเป็นพิเศษเนี่ย ก็ยังมีคนหนึ่งที่ทรยศต่อพระองค์ ทั้งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงทราบว่า ยูดาส ซึ่งอาจจะเปรียบเหมือนกับข้าวละมานเนี่ย เป็นผู้ที่จะทรยศต่อพระองค์ พระองค์ก็ไม่ได้ทรง กำจัดเขา ออกจากกลุ่มข้าวสาลี ซึ่งหมายถึงบรรดาพระสาวกคนอื่นเนี่ยทันที แต่พระองค์ทรงอดทนต่อเขา แล้วก็ให้โอกาสเขากลับใจ จนถึงวินาทีสุดท้าย ปกติแล้ว บรรดาผู้นำทางการเมือง หรือว่าทางทหารทั้งหลายเนี่ย จะกำจัดศัตรูของพวกเขาออกไปทันทีเมื่อรู้อย่างแน่ชัด แต่ไม่ใช่พระเจ้าของเรา พระเจ้าของเราทรงเป็นพระบิดาผู้ทรงพระทัยดี และก็เปี่ยมด้วยความเมตตาสงสาร ทรงพร้อม ที่จะให้อภัยเราเสมอ เพราะคิดว่าเราแต่ละคนโชคดี ที่มีพระเจ้าเช่นนี้ ในโลกนี้ใครไม่มีบาป ใครเป็นข้าวสาลีล้วนๆโดยไม่มีส่วนผสมของข้าวละมานอยู่เลย เราต้องการให้พระเจ้าจัดการ กับเรา ทันที ที่ท้องทุ่งแห่งชีวิตของเราเนี่ย มีข้าวละมานหรือ เพราะฉะนั้นในฐานะบุตรชายหญิงของพระเจ้า เราควรเผชิญหน้ากับความจริง ที่ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นี้ ด้วยความอดทน เหมือนกับพระเจ้าพระบิดาของเรา จำไว้เสมอว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งชั่วร้ายและก็บาปจะได้รับการลงโทษ ซึ่งเป็นผลตามมาของมันเองอย่างแน่นอน พี่น้องที่รัก ในมิสซาวันนี้ เราสามารถมองเห็นเครื่องหมาย แห่งความอดทนของพระเจ้า เมื่อพระองค์ทรงเชื้อเชิญให้เราแต่ละคนมารับศีลมหาสนิท พระองค์ไม่ได้ทรงเรียกร้องให้เราเป็นคนดี ครบบริบูรณ์ทุกอย่าง ก่อนที่เราจะมารับพระกายและก็พระโลหิตของพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ เราต้องเข้าใจว่า ศีลมหาสนิท ที่เรารับเนี่ย ไม่ได้เป็นรางวัลสำหรับความดีของเรา แต่เป็นเครื่องมือ ที่จะทำให้เรากลายเป็นคนดี เป็นบุตร ที่น่ารักของพระเป็นเจ้า พระเจ้าทรงอดทนต่อเราแต่ละคนในโลกนี้ ให้เราใช้โอกาส และก็ช่วงเวลาที่พระองค์ให้กับเราเนี่ย ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับเราแต่ละคน ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน